ในมุมนักสะสมเนี่ยฮะถ้าเกิดอยากซื้อหนึ่งโปรเจกต์เราดูอะไรบ้าง อย่างเราจะ base ของตัวนัทเป็นอย่างนะว่าดูอะไรบ้างนะครับ อย่างตอนนี้มีอยู่สามโปรเจกต์เนาะมี Doodle มี Clone X นะครับ มี Azuki เนี่ยฮะ แต่ละโปรเจกต์รูปก็สวยๆนะครับ แต่ว่าปัญหาไม่ใช่เลือกคืออะไรนะครับ ปัญหาคือว่าตอนนี้เราจะเอาเงินมาจากไหนก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่ามันแพงมากตัวหนึ่งประมาณ หกแสนนะฮะห้าแสนนะฮะราคาค่อนข้างแรงกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกได้เราเลือกอะไรกันดีนะฮะนัทเลยบอกว่าแบ่งมาเป็นสามหัวข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรกก็คือว่าหนึ่งซื้อเพราะชอบนะครับ ถ้าความชอบไม่มีคำว่าแพงใช่ไหมครับ อันที่สองคือซื้อเพราะเก็งกำไรนะครับระยะสั้น แล้วก็อันที่สามซื้อคิดว่าซื้อเพราะคิดว่ามีอนาคตก็จะเป็นระยะยาวนะครับ แบ่งเป็นสามอันเนาะ อันแรกซื้อเพราะชอบศิลปินเลยนะครับ ถามว่านัดดูอะไรบ้างเนาะอย่างสองคนนี้ก็คือ Lollipop อันนี้จะเป็นของพี่น้อยหน่าที่เขียนขายหัวเราะ ในนี้มีใครทันไหมครับ มีทันกันเยอะไหม
ทันครับทันครับ
ทันใช่ไหมครับ ขายหัวเราะนะฮะมหาสนุกนะครับ พี่น้อยหน่าแล้วก็มาทำโปรเจกต์พี่น้อยหน่าเอง ขาย หนึ่งหมื่น ตัวนะครับ ก็ขายหมดแบบลุ้นๆเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนั้นตลาดหมีด้วยแล้วก็ต่างๆนานาแต่สุดท้ายขายหมดครับคอม community คนไทยเรียกว่าหนาแน่นมากนะครับ มีกิจกรรมเยอะมากนะครับ
โทษนะครับพี่นัทตลาดตลาดหมีคืออะไรครับพี่
ตลาดหมีคือตลาดที่เป็นแท่งแดงครับขาลงครับ มันมีสองตลาดสองแบบเนาะมีตลาดกระทิงกับตลาดหมี ตลาดกระทิงคือเวลาแบบปีที่แล้วอะ หลับตาซื้อตัวไหนก็แบบกำไรนะฮะ ก็คือแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลยครับ ซื้อเดี๋ยวก็กำไรนะฮะ ขณะตลาดปีนี้นะฮะคิดมากซื้อยังขาดทุนเลยนะฮะ เขาเรียกว่าตลาดหมีครับ ถ้าถ้าเกิดเราไปที่เราเห็นรูปต่างประเทศอะตลาดหลักทรัพย์ของต่างประเทศมันจะมีรูปกระทิงอยู่ข้างหน้า คือคือขาขึ้นครับ ถ้าตลาดหมีคือขาลงนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาเป็นปีแล้วครับ มีคำถามถามได้เลยนะฮะและอยากให้เป็นการแบบ คุยกันมากกว่าสนุกสนุกนะครับ มีอะไรก็แทรกมาได้ครับ อ่า ครับผม มาระนะครับ คือด้านขวาจะเป็นศิลปินของทางฝรั่งเศสนะครับ เขาก็ทำ street art แล้วก็เขาทำศิลปะแบบในในแบบทำเองครับฟรีแลนซ์นะครับ แล้วก็เขามาทำ NFT ซึ่งผลตอบรับก็ดีนะครับ ก็เป็นตัวสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างอันซ้ายเนี่ยของ Three Lander ของพี่ปอม พี่ปอมเป็นคนไทยศิลปินที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็โปรเจกต์ Three Lander ก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ที่เคยดังมากนะครับ เคยทำหนึ่งหมื่นตัวนะครับ แล้วก็เคยมีจุดที่เขาไปถึงตัวละประมาณแบบตัวละสองแสนด้วยนะ แต่ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณแบบ ไม่กี่พันแล้วครับหกเจ็ดพันแล้วมั้งครับ ตลาดลงมาทำให้คนไทยเข้าได้เยอะขึ้นด้วยฮะ ส่วนอันขวาเนี่ยคือพี่พี่ตุ้ม Color Man และเคยสัมภาษณ์พี่เข้าไปนะเขาเป็นนักลงสีนะครับ คือเขาแบบ อาชีพคือลงสีนะ คือเขาจะให้แบบมาให้รูปมาเขาลงสีแล้วก็คุยกับเขาแล้วก็พี่เขาเก่งจริงครับ แล้วก็เลยสนับสนุน ฉะนั้นคอลเลกชันพวกนี้คือความชอบ นะฮะ อย่างอันนี้ไม่มีอ่ะอันนี้ของปุ่งนี่คือของเกาหลีครับ น้องปุ่นนี่คือของคนไทยน้องยังเพิ่งเรียนจบเองครับทำ สาม ดี ได้สวยมากนะคุยเมื่อปีที่แล้วครับน้องเก่งมากๆเลยทำโปรเจกต์ NFT มาตลอดแล้วก็ ทีมค่อนข้างแข็งแรงนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเพื่อนๆนัดนะฮะที่นัดซื้อสนับสนุนเข้ามา สองอย่างนะครับหนึ่งนัดชอบงานเขากับสองคือนัดชอบตัวศิลปิน นะครับบางศิลปินบางคนเขาแบ่งปันมาช่วยสนับสนุนทาง community ไม่ว่าจะ NFT หรือไม่นะความรู้ต่างๆนะครับอย่าง พี่ไตเติ้ล Flip Face คนกลางนะครับ หรือขวาสุดที่เป็นรูปแกะอันนี้ของพี่แมวจิรศักดิ์นะครับ ของลุงเสือซ้ายล่างอันนี้เป็นอาจารย์คณะวิจิตรศิลป์มชนะฮะ น้องน้องท็อปข้างบนเนี่ยตรงปิกาจูนี่ก็เป็นดีเจที่อยู่ในที่กรุงเทพนะครับก็แต่ละคนอ่าตัวตัวพ่อมดนี่คือวิสาทคือพี่ซันพี่ซันทำ เป็นเป็นเป็นบกหนังสือนะฮะสมัยก่อนทำกับพี่เดอะดวงพี่ต่างๆนานาด้วยนะฮะเรียกว่า อ่า นัดติดตามมานานตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็พอพี่เข้ามาทำเป็น NFT แล้วก็สนับสนุนนะฮะ อันนี้ก็คืออันแรกเนาะก็คือซื้อเพราะชอบนะครับ อันต่อมานะครับคือซื้อเพราะเก็งกำไรนะฮะนัดกากบาทไว้เพราะว่าจริงๆสไลด์นี้นะเคยทำเมื่อประมาณต้นปีครับ ต้นปีมันยังเก็งกำไรได้ครับเพราะว่าโปรเจกต์ยังมาไม่เยอะนะครับมันยังพอดูว่าทีมไหนเออทีมนี้แบบเก่งเนาะทีมนี้บริษัทดังน่าสนับสนุนนะแต่ปัจจุบันนี้นะว่าเก็งกำไรยากมากครับ เพราะว่าโปรเจกต์ราคาลงอย่างที่บอกเป็นตลาดหมีเนาะก็คือราคามันค่อยๆร่วงลงฉะนั้นและยังไม่แนะนำให้เก็งกำไรช่วงนี้เลยนะฮะแต่ถ้าอยากซื้อเพราะศึกษาซื้อเพราะชอบหรือสนับสนุนศิลปินอันนี้อันนี้แนะนำครับ อันที่สามคือนี่ซื้อเพราะว่าคิดว่ามีอนาคตระยะยาวแต่ถามว่าเพราะว่า คำว่ามีอนาคตระยะยาวเนี่ยเราเราดูจากอะไรเนาะอันแรกคือมีบริษัทที่สนับสนุนนะครับจะอธิบายเพิ่มให้ฟังสองทีมงานเก่งมีชื่อเสียงอันที่สามคือศิลปินทำเป็นโปรเจกต์หลัก นะครับ นัดให้ดูหกโปรเจกต์นี้ครับที่เรียกว่าอยู่มายาวแล้วนะครับแล้วก็มีแต่ค่อนข้างมั่นใจนะครับแต่ก็เป็นความตัดสินใจส่วนตัวนะนะว่าเขาค่อนข้างมีอนาคตที่ยืนยาวอย่าง Bored Ape Yacht Club ของ Yuga Lab นะครับตอนนี้ตัวหนึ่งราคาที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านนะครับ Mutant Ape Yacht Club ก็ของ Yuga Lab เหมือนกันนะฮะตัวนี้จริงๆเป็นตัวที่ฟรีนะหมายถึงว่าถ้าเกิดเราถือไอ้ลิงตัวแรกเนี่ยเขาจะ drop น้ำยามาให้นะฮะแล้วเราแปลงเป็นลิงตัวที่สองฟรีไอ้ลิงตัวที่สองตอนนี้ราคาประมาณ แปดแสน ครับ Doodle นะฮะเพิ่งระดมทุนไปได้ ห้าสิบ ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับราคาอยู่อยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทต่อตัวนะฮะ CryptoPunk นะครับ Yuga Lab ก็ซื้อไปนะครับเป็นอ่า NFT ที่เป็นรูปโปรไฟล์ตัวแรกๆเลยครับที่ดังนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนแบบ มันดังเพราะเป็นตัวแรกด้วยครับแล้วก็เป็นพิกเซลเนาะราคาต่อตัวประมาณ สามล้านสองแสน บาทนะครับ อีกอันนึงที่เป็นอนิเมะเหมือนเหมือนของแนวญี่ปุ่นเนี่ยฮะดิจิไดกากุเนี่ยครับ เจ้าของบริษัทเนี่ยคนที่ทำเนี่ยเขาทำเกม Free to Play บนมือถือเขาเป็นตำนานคนสร้างเกม Free to Play เลยก่อนที่เกมจะทำตามเต็มไปหมดนะฮะซึ่งเขาเคยทำอ่า ทำ และจำชื่อบริษัทได้ชื่อ Machine อะไรสักอย่างนะแต่เขาขายต่อไปครับประมาณหกร้อยล้านแล้วเขาก็มาทำโปรเจกต์นี้ ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะที่ราคา หกแสน บาทเนี่ย ตอนแรกเป็น AirDrop เป็นเป็นฟรี free mint นะหมายถึงว่า หยิบฟรีครับใครอยากเอาไปเอาไปฟรีได้เลยนะครับนั้นไม่แน่ใจว่ากี่พันตัวแต่คนตอนแรกเอาไปเขาไม่รู้หรอกครับว่าแบบมันเป็นเจ้าของเป็นใครจนเขามาเปิดเผยว่าเขาระดมทุนได้ประมาณหกร้อยล้านบาทนะครับแล้วคนก็เลย ดันราคาขึ้นไปนะ อันสุดท้ายอันนี้ได้เขียนชื่อผิดแต่เป็นของ Proof Collective นะครับ อ่าตัวหนึ่งประมาณสองล้านแต่อันเนี้ยเขาเพิ่งระดมทุนได้ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับเป็นของทางอเมริกานะครับซึ่งซึ่งหัวหน้าโปรเจกต์เป็นคนที่มีชื่อเสียงในในคอมมูมากๆนะครับใน NFT มากๆเราจะเห็นว่านัทพูดแต่ละตัวเนี่ยราคามันไม่ถูกเลยใช่ไหมราคามันสูงมากนะฮะ แต่เพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาเป็นปีแล้วครับยกเว้นในสองโปรเจกต์นี้ที่มาประมาณครึ่งปีนะฮะ แต่ว่าใช้ใช้ชื่อเสียงของเจ้าของนะฮะมันเลยพิสูจน์ตัวมาระดับหนึ่งทำให้ราคามันขึ้นมานะฮะอย่างลิงเนี้ยลิงตัวซ้ายบนสุดเนี้ย Bored Ape นะ ตอนเริ่มขายขายตัวละ แปดพัน เองนะฮะ ตอนนั้นก็ไม่มีคนซื้อนะ ขายเป็นวันกว่าจะหมดนะฮะ จนมีคนหนึ่งที่แบบคนที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าแพลงซี่เนาะเขาเป็นหนึ่งคนที่เป็นคนรวยมากในเป็นเงินเยอะมากในในโลกคริปโตนะตอนแรกเขาก็ซื้อตัวนี้ไปพันตัวเลยนะมันมีหมื่นตัวนะฮะ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่าคนยุคแรกมาเขาเขาผ่านความเสี่ยงมาเยอะนะครับแล้วบางตัวก็ไปสู่ตัวเองมาได้เนาะ ลองไปติดตามนะครับโปรเจกต์พวกนี้เป็นโปรเจกต์ที่น่าศึกษาครับ อ่ะอีกหนึ่งโปรเจกต์ ระยะยาวที่อยากเล่าให้ฟังคืออสุกิครับอสุกิเป็นของคนเอเชียด้วยนะนะครับอ่าศิลปินเนี่ยเขาเป็นศิลปินที่เป็นอ่า art director ให้กับ Overwatch ของ Blizzard ถ้าใครเคยเล่นเกมนะนะครับแล้วเขาก็มาทำโปรเจกต์นี้ซึ่งเรียกว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างดังแล้วก็มีชื่อเสียงครับ art ดีด้วย อีกอันนึงคือ Artifact กับ Clone X นะครับเรียกว่า Clone X ละกันเขา อ่า collab กับอ่าทากาชิมุราคามินะฮะแล้วก็ทำมาเป็นตัว Clone X เป็นตัวละคร สาม ดี นะครับซึ่งสุดท้าย Nike เขาซื้อ Artifact ไปนะ นะครับเลยกลายเป็นดังไปเลยนะครับพอมี Nike สนับสนุนเนี่ย ก็พุ่งเป็นจรวดเลยครับ เนี่ยครับ คือ Artifact เขาเป็นบริษัททำตอนแรกเขาทำ ทำเรียกว่าทำผิวหนังให้กับรองเท้าครับแต่เป็น สาม ดี เท่านั้นนะ นะครับเขาไม่ทำของจริงนะทำของจริงน้อยมากนะครับจนสุดท้าย Nike ซื้อไปครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ Artifact เขาเป็นบริษัทที่เขาตั้งเป้าว่าเขาบอกว่านะเขาคือบริษัทเขาคือ Nike ในปี สองพันยี่สิบห้า เอ้ย Nike ในปี สองพันห้าสิบ จนสุดท้าย Nike มาเห็นแล้วก็ Nike ก็ซื้อไปครับก็ เรียกว่ายินดีด้วยนะฮะ นี่พี่ป้อมนะครับพี่ป้อมที่นัดแนะนำก็คือทำ Three Lander เนาะ นัดแนะนำให้ติดตามรับศิลปินนะครับพี่ป้อมเก่งมากทำงานขยันมากไม่ได้พักเลยตั้งแต่เปิดโปรเจกต์มาเนี่ยครับเขามีคอลเลคชันตัวเองก่อน Three Land World นะครับแล้วสุดท้ายมาทำเป็น Three Lander นะครับผม ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเดี๋ยวปลายปีเหมือนน่าจะมาไทยนะครับ อ่านี่งานของพี่ปอมนะครับที่ขาย ก่อนที่เขาจะออกคอลเลคชันตัวเองงานเขาจะละเอียดมากๆนะฮะ พี่น้อยนานะครับขายหัวเราะนะก็ทำ Lonely Pop นะครับก็มีอีกคอลเลคชันหนึ่งที่ที่เรียกว่าคนชอบมากนะครับเขาทำอ่ารูปนี้ครับที่ทำให้เขา ทำให้เกิดคนชวนมาทำโปรเจกต์ รูปนี้มันเป็นรูปที่แสดงถึงว่าแบบเขามีคนมากมายล้อมรอบตัวนะแต่จริงๆเขารู้สึกเหงาครับเขาจะมีเรื่อง mental illness หรือเรื่องสุขภาพจิตเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฉะนั้นคนที่เข้ามา คอลเลกชันนี้ก็จะมีอะไรมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะฮะ พี่ดวงอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะแก๊งเสื้อ All Star ก่อนหน้านี้เหมือนน้อง น้องน้องกำปุงใช่ไหมครับไม่รู้ พูดชื่อถูกไหม
ปง
กำปุงใช่ไหมครับ
กำปงครับ
กำปุงกำปุงครับผม
กำปุงนะครับ น้องกำปุงพูดถึงพี่ดักนะครับพี่ดักก็เป็น คนดูแล community ให้กับพี่ดวงเนี่ยแก๊งเสื้อ All Star นะครับซึ่ง นักติดตามมาแต่สมัยเด็กๆแล้วครับตั้งแต่แบบ มหาลัยมัธยมฮะซื้อหนังสือพี่เขานะจนตอนนี้เขาทำคอลเลกชันแก๊งเสื้อ All Star นะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะครับแล้วก็มีเป็นบอสมีเป็นหัวหน้าต่างๆนานานะครับ โปรเจกต์พี่ดวงเพิ่งขายหมดไปเดือนที่แล้วนะครับ เขาปิดการขายไปที่หนึ่งร้อยล้านบาทนะฮะโปรเจกต์ทำประมาณปีหนึ่งนะครับเขามีหัวหน้าแก๊งห้าสิบตัวมีลูกสมุน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะฮะเรียกว่าโหดมากเก่งมากนะครับแบบโคตรเก่งเลยเอาจริงๆครับเป็นศิลปินที่ทำแบบพี่ดวงทำจนพี่ดวงเขาสักแก๊งเสื้อ All Star ลงบนแขนเขาอะแล้วเขาแบบ ต้องไปอยากให้ไปฟังนะสัมภาษณ์พี่ดวงอะเขาทำแต่คนไม่ซื้อจนจนมั่วไปเรื่อยจนคนซื้อแล้วก็ คนซื้อไม่หยุดนะครับ อีกอันนึงน่าสนใจก็คืออย่าง phygital ก็คือของที่เป็นทั้ง physical ชิ้นจริงๆแล้วก็เป็นทั้งดิจิตอลด้วยนะฮะอย่างของ Nike ก็ทำเสื้อตัวนี้เนาะแล้วถ้าใครเอามาใส่จริงมันจะมีแอปที่เห็นเป็นปีกงอกออกมานะครับ ก็ทำกับ Artifact ครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอันหนึ่งนะฮะ อ่า ฉะนั้นนั้นหมดแล้วนะอันนี้นะครับก็คือว่า ระยะยาวเราดูหลายอย่างเนาะทั้งบริษัทคือใครศิลปินคือใครงานเขาทำอะไรมาเขาทำมาแบบแค่แค่โปรเจกต์เดียวหรือไม่หรือว่าเขาทำมาแบบ สี่ห้า โปรเจกต์เปลี่ยนไปเรื่อยๆเงี้ยมันก็อาจจะไม่น่าสนใจใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายนะอย่าฝากไว้สุดท้ายมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะนะครับ ความเสี่ยงอันนี้อาจจะ wash trade นี่อาจจะไม่สำคัญละนะครับ อันนี้เป็นเป็นช่วงก่อนหน้านี้ที่มีการหลอกการซื้อขายกันนะครับ หรือ rug rug นี่แปลว่าการขโมยครับหมายถึงว่าเราเขาขายให้คุณเสร็จ เขาก็เอาเงินเก็บกลับบ้านหายไปเลยอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ derivative derivative แปลว่างานก๊อปคนอื่นครับหมายถึงว่าอย่างเขาเห็นลิงตัวเนี้ยสวย เขาก็ไปวาดตามแล้วเป็นคอลเลกชันตัวเองใช่ฉะนั้นเขาใช้ไอเดียคนอื่นมาทำอันนี้ก็ไม่แนะนำต้องเป็นโปรเจกต์ที่แบบเราคิดมาเองเริ่มต้นมาเองนะครับ และสุดท้ายในเรื่อง NFT เราจะมันจะหนีการลงทุนไม่ได้เนาะนะครับเพราะเราใช้เงินในการซื้อทุกอย่างอาจจะเหลือศูนย์ก็ได้นะครับ เป็นความเสี่ยงสูงทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าใครจะลงทุนใน NFT ก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ได้นะครับผม ก็จริงๆวันนี้ก็หมดแล้วครับ อยากคุยกันต่อแล้วกันใครมีคำถามอะไรนะครับ แต่น่าฝากข่าวเช้าคริปโต คุยข่าวเช้านี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนที่ถ้าใครอยากหาความรู้เพิ่มนะครับ นอกจากของเช้านี้ก็จะมีอย่างหลาย ๆ ข้อมูลนะ อาร์ ซี เอส เอ Club ก็ NFT นะครับ Threelander ก็ Project Threelander นะ เป็นศิลปินเหมือนกัน Location ท่องเที่ยวนะครับ Oppa Bear อ่า Blue Moon เกี่ยวกับธุรกิจการลงทุน Lollipop กับ Bubble Story ก็ NFT เหมือนกัน ลองไปหาใน Twitter ได้ครับ เผื่อใครสนใจนะครับผม
โอเคครับผม
หมดแล้วครับวันนี้ อืม
นะฮะมีคำถามเข้ามาครับผมจากห้องสตูนะครับถามว่า
ครับผม
ถ้าเกิดสมมติว่าอยากทำงาน NFT สมมติเพิ่งมาลงเล่นใหม่และแบบมีเป้าหมายเป็นใกล้ๆเลยคือคนไทยอย่างคุณนัทอย่างเงี้ย
ครับ
คุณนัทจะตัดสินใจซื้องาน NFT จากอะไรบ้างครับ
โอ้คำถามแรกนะถามตัวเองว่าซื้อไปทำไมครับ
อืม
เออเราเราเราชอบเขาไหม เรารู้จักเขาไหม เราอยากสนับสนุนเขาไหมนะครับ แต่ถ้าไม่มีพวกนั้นเลยไม่รู้จักเลย แต่ว่าโปรเจกต์แบบอย่างพี่ดวงอ่ะผมไม่รู้จักส่วนตัวเลยฮะ แต่ผมชอบงานเขามามาก
ครับ
แล้วก็ แล้วก็มีคนสนับสนุนเยอะ มีบริษัทใหญ่ๆมาสนับสนุน เออ อันนี้ก็น่าน่าลงทุนน่าเสี่ยงนะครับ ฉะนั้นมีสองอย่างคือรู้จักส่วนตัวไหม
อ่า
ชอบไหม
อืม
หรือว่าถ้าไม่รู้จักเลยแสดงว่ามี back back ที่ดีไหมนะครับ
อืมดูมีอนาคตไหมไปต่อได้อีกยาวไหมใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องย้อนกลับมาในเรื่องของ community ก็ต้องชัดเจนประมาณหนึ่งเพื่อให้ผู้ซื้อได้มีความมั่นใจใช่ไหมฮะ feel นั้น
ใช่ใช่ใช่ครับถ้าถ้าเพราะใครๆก็ทำมาขายได้ฮะ
อ่า
เดี๋ยวนี้อะไรก็เป็น NFT ได้เนาะจะซื้อไปทำไม
อืมอืม ครับ
คำถามที่สำคัญ เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ แล้วเจอกันครับผม